เรือนหอ เบนซ์-มิค เผยปมเรื่องบนเตียงเพราะน้ำหนัก มีปัญหาชีวิตคู่เกือบแยกทางกัน เรือนหอ เบนซ์-มิค เผยปมเรื่องบนเตียงเพราะน้ำหนัก อีกหนึ่งนางเอกมากความสามารถที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนาน และฝากผลงานปังๆสร้างชื่อไว้มากมายสำหรับเบนซ์ พรชิตาที่วันนี้จะมาเปิดใจในรายการ Woody Interview เล่าถึงเรื่องราวชีวิตคู่กว่าจะมีทุกวันนี้ก็ผ่านจุดที่เกือบแยกทางกันมาก่อน และยอมรับเคยมีปัญหากับสามี เรื่องเซ็กเพราะน้ำหนักตัว คนไทยจะรู้จักเบนซ์ในหลากหลายรูปแบบ ทั้งนักร้องนักแสดง และเป็นอีกหลายอย่างในชีวิต เรารู้จักกันมากี่ปีแล้ว เบนซ์ 20 ปีค่ะ ผ่านมาแล้ว 20 ปี คุณก็คงเจอกับทุกรูปแบบในโลกใบนี้แล้ว มีจุดไหนไหมก่อนแต่งงานที่รู้สึกว่าคงไปต่อลำบาก เบนซ์ จริงๆก่อนแต่งงานเยอะมากนะคะ เพราะว่าหนูแสบมาก ตอนนั้นอายุ 25 คิดว่าไม่อยากเสียเวลากับคนเยอะ ถ้าใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็เลิกไปเลย ก็เลยรู้สึกว่าตอนเจอพี่มิก เบนซ์ก็จัดเลย หึงสุดๆ งี่เง่าสุดๆ โวยวายสุดๆ เอาแต่ใจทุกอย่างยิ่งกว่าในละคร โมโหก็คือโมโหแบบสุดทางเลย เขาก็ถามเรานะ ทำแบบนี้เพื่ออะไร ตอนนั้นก็เลยบอกพี่เจอเลยแบบเต็มที่ จะได้รู้ว่าหนูเวลาโมโหที่สุดหรืองี่เง่าที่สุด พี่รับได้หรือเปล่า ถ้ารับไม่ได้ก็เลิกไป เพราะว่าสักวันหนึ่งพี่อยู่กับเบนซ์ต้องมีวันหนึ่งที่เป็นแบบนี้ จะได้ไม่ต้องมาพูดว่าคบมาไม่เคยเป็นแบบนี้ ซึ่งแล้วจริงๆก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าน่าจะยาก เพราะแม่ไม่ชอบเลย เพราะว่าด้วยคาแรคเตอร์เขาดูกะล่อน ดูเจ้าชู้พูดไปเรื่อยๆ แล้วแม่บอกว่าเราหาดีกว่านี้ได้ไหม หนูก็รู้สึกว่ามันก็ต้องลองดูก่อน บางทีการคุยกับแต่ละคนจะมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนดีนะ เป็นเซนส์ที่รู้สึกว่าคนนี้ไม่ได้มาหลอก ซึ่งจะบอกว่าพี่มิคเขาเป็นสุภาพบุรุษก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่โคตรอดทนสำหรับเบนซ์